อันนี้คือติดดอกแล้วเหรอครับ
นั่นคือดอกเขา
อุ้ย
ดอกเขายังสีใบเลยอะ
ดอกยังลายสีชมพูเลยดูสิ
เมื่อเช้าพี่จะเอาไปผ่านะ
โอ้
พอเจอดอกเขาก็เลยได้มาได้ผสมก่อน
เกือบแล้วเกือบแล้วไม่ได้เห็นแล้ว นี่ ชื่ออะไรนะครับพี่เหมียวไก่แก้วมาลัยทอง
ไก่แก้วมาลัยทอง
ว่าไก่ราชบดีว่าสวยแล้วนะอันนี้สวยกว่าอีกอะดูสิ
นี่อายุ5 เดือนได้แล้วค่ะ
ดูด่างใบด่างมากอันนี้5 เดือนเหรอครับ
5 เดือนแล้วค่ะออกดอกแล้วนี่คือแบบไป บอนจะออกดอกประมาณครึ่งปี อันนี้รัตนสิน
บ้าน
แม่เขาอยู่นี่ค่ะ
รัตนสิน
นี่ค่ะนี่
นี่มาดูแม่
แตก อันนี้ไม้ผ่าแล้วทั้งหมดนะคะลูกงอกแล้วเริ่มงอกอันนี้รัตนสินนี่ค่ะ
นี่นะ มาดูแม่ คือผ่าอันนี้คือออกจากตู้นั้นเหรอครับผ่าแล้ว
อันนี้ผ่าหมดแล้ว ค่ะ คือยังอยู่ในกล่องค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือออกจากต้นนี้อันนี้ดารานพรัตน์
อุ๊ยอันนี้ มันชื่ออะไรนะครับเนี่ย
รัตนสินองค์หญิงทอฝัน
โอ้ป้ายเหมือนชายชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะสวยมากเลย
ผม ค่ะ ชายชนเขาจะเขียวป้ายแดงอันนี้เขียวมีเม็ดนะคะ
อ๋อสวยมากเลยเนาะ
มีเม็ดขาว พี่ชอบต้นนี้พี่ชอบดาริกา
อันนี้อะไรนะครับ
ดาริกา
ดาริกา
ไม้เก่าค่ะ
โอ้
ผมพิมานก็ต้นนี้ที่พี่ให้ดูได้2ต้นเมื่อกี้เนี้ยที่พี่ให้ดูนะคะ
เออมีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยสวนพี่แมว โอ้โห
อันนี้ชมพูทวีปเวลาผ่าพอ
ชมพูทวีป
เวลาเราให้เขาพักหัวหมดอะใบเขาไม่มีถูกไหมคะ
ใบไม่มี
พี่ ก็ที่พักหัวอย่างนั้นอะใบมันน้อยพี่ก็ตัดแต่จอมที่เป็นแป้นคือพี่ไม่ผ่าให้เป็นผ่าหมด
ครับ ครับ
เอาแป้นนั้นอะ มาแช่น้ำเลี้ยงตอนนี้เขาก็เริ่มแตกแล้วก็คือเป็นต้นแม่ที่เรา ไม่ผ่า
อ๋อ
ที่นี่ไม่ผ่าล้ม
โอ้
ไม่ล้มแม่เก็บ
ไม่ล้มแม่เก็บทุก
แล้วอีก
ต้น
5 เดือนเดี๋ยวว่ากันใหม่
5 เดือนมาดูนะครับ
นี่ไงเทพอักษราที่เมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือต้นแม่เขาฟื้นแล้วแล้วก็ให้หน่อแล้วจอมทั้งนั้นนะคะแล้วนี่อีก
อ๋อ
4-5 เดือนก็เจอกัน
จอมที่เราตัดนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
นี่ก็ให้หน่อมาเพิ่มอีก โอ
ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดมากมายแล้วก็พอให้หน่อเสร็จเราแยกหน่อได้แล้วตัวนี้เดี๋ยวเขาก็สร้างหัวใหม่
้ ครับ
อันนี้หน่อของไก่อำพันก็คือผ่าแล้วแยกหน่อมาเหมือนเมื่อกี้ที่เราแยกเพชรจรัสแสงนะ
ครับ
ก็ได้เอาไว้เป็นต้นแม่ ค่ะ นี่ไงคะตัวนี้เป็นสิริพรที่พี่ผ่ารอบแรก
สิริพร
อันนั้นรอบสองนะคะอันนี้รอบแรก
รอบแรก
ค่ะอันนี้พี่ขายอยู่ 1,200
โอ้สวยมากเลยนะ
หายากนะค่ะแล้วไซส์เนี้ย
สิริพร เพิ่งเคยได้ยินชื่อ
บางคนก็คือชายชนแผลงแดงนะคะ
อ๋อไม่มีเขียวให้ดู
ไม่มีค่ะ
<laughs> ใบ
คือคนจะนึกว่าแพงต้นนี้ไม่แพงเลย เนี่ย เขาก็แดงขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ใช่ชายชนเขียวเขาคือชายชนแดงเลือด
อ๋อนี่ก็มีแดงโผล่มา
ก็คือ ทุกใบเขาก็จะแดงอ่ะคุณก็เลี้ยงไปก็แปลกดี
ต้องเผื่อรอดูหลอดข้างในโผล่มาอาจจะแดงนะ
ค่ะแต่อย่างน้อยเขาก็แดงไง
ต้องรอลุ้น
350 บาทคิดมาก
ก็เลย ถูกเนาะ
<laughs> เห็นไหม นี่เห็นไหมที่ติดป้ายนี่คือผ่านการขายมาแล้ว
อ๋ออันนี้
ขายไม่ได้พี่ก็ตั้งไว้เดี๋ยวโตพี่ก็ขายอีกถ้าโตเกินกล่องพี่ก็เก็บ
นี่อ๋อนี่พร้อมส่งเลยนะเนี่ย
<laughs> เพชรพันล้านค่ะ
เพชรพันล้าน
ไม่ต้องลุ้นค่ะ
ด่างแล้ว
คือของเต็มฟอร์มเต็มฟอร์ม
โอ้ตั๊กแตนชอบ
สิริพรเนี่ยค่ะต้นนี้โดนผ่าไป2 รอบ2 รอบก็คือระยะเวลาทิ้ง5 เดือน
ทิ้ง 5 เดือน
เนี่ยค่ะเนี่ยเขาเพิ่งฟื้นตัว ฟื้นแล้วก็คือลูกเล็กออกไปแล้วนะคะที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยแม่เขา
แม่เขา
ก็คือต้องให้เวลาพักตัว <laughs> จ้อง
ผ่าไป 2รอบแล้ว
2 รอบแล้วค่ะ
ต้นนี้ <laughs> ให้หน่อไป2รอบ
ก็ ผ่าไป2 รอบแล้ว
ในระยะเวลา
ครึ่งปีนะพี่ผ่าไป 5 เดือนแล้ว
ครึ่งปี 5เดือน
ไม่เกี่ยวกับอายุที่เข้ามาจนถึงผ่าได้นะพอผ่าประมาณอีก5
ครับ
เดือนพี่ก็ผ่าใหม่จนออกไปแล้วนั่นนะที่เห็นอยู่ในตู้นะคะ
ครับ
นี่โดนไป2แล้วค่ะโดนไป2แล้ว
บอนก็ ขยายพันธุ์ดีๆก็ได้ของสวยๆเก็บไว้เยอะเลยเนาะ
<laughs> โดนไป2โดนไป2นี่ค่ะเนี่ยคือแบบเตรียมตัวโดนลงมีดทั้งนั้น
อันนี้เหรอ
ค่ะ เตรียมตัว
เตรียมตัวโอ้แต่ตู้นี้สวยมาก โอเค
ความจริงตู้นี้ก็สวยนะที่ก่อนผ่าเนี่ยคิดดูตอนที่เขาตั้งฟอร์มอ่ะอันนี้คือแบบว่าพี่ยังไม่ได้ปลูกไงคิดดูผสมมาเขาน่าจะได้ดอกแล้วดูดอกดูสีดอกเขาสิคะ
ดู โอ้โหอันนี้คือติดดอกแล้วเหรอครับ
นั่นคือดอกเขา
อุ้ย
ดอกเขายังสีใบเลยอ่ะ
ดอกยังลายสีชมพูเลยดูสิ
เมื่อเช้าพี่จะเอาไปผ่านะ
โอ้เสียดาย
พอเจอดอกเขาก็เลยได้มาได้ผสมก่อน
เกือบแล้วไม่ได้เห็นแล้ว นี่ ชื่ออะไรนะครับพี่เหมียวไก่แก้วมาลัยทอง
ไก่แก้วมาลัยทอง
ว่าไก่ราชบดีว่าสวยแล้วนะอันนี้สวยกว่าอีกอะดูสิ
นี่อายุ5 เดือนได้แล้วค่ะ
ดูด่างใบด่างมากอันนี้5เดือนเหรอครับ
5 เดือนแล้วค่ะออกดอกแล้วนี่คือแบบไป บอนจะออกดอกประมาณครึ่งปีอย่างเงี้ยนี่คือเขาต้นก็สมบูรณ์มากแล้วสี
ครึ่งปี โอ้สวยมาก
<laughs> นี่ค่ะ ข้างนอกมีดอก2 ดอกแล้วก็นี่มีดอก2 ดอกแล้วก็ ไม้ป่าก้านดำมีอีกดอกพี่มี5 ดอกที่จะรอผสม
อ๋อนี่ครับก็
พี่ก็จะได้เม็ดบอนค่ะ